สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมามื้อนี้ก็มาอยู่กับไบโอห้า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 ครับผมเอา หาหลายตัวครับผมเอาก็มาอยู่กับเกม โชคลาภคูณสอง หรือเกมคู่รักของเฮาเนาะครับเนาะก็สิมีเจ้าเบาเจ้าสาวครับผมเอ้าเจ้าสาวครับผมเอาสองพันสี่สามหกครับผมมา เบียดสิบห้าไปก่อนเลยบ่ โอ้ยมา ขอขยับเบียดดูก่อนครับผม เนาะ ขยับดูก่อนขยับดูก่อนมา จัดเลยแล้วกันครับผม เปิดเทอร์โบครับผม เอา พร้อมออกตัวแล้วครับผม มา พร้อมออกตัวแล้ว วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งครับผมต้องอุ่นเครื่องก่อนโอ้จังหวะนี้เอ้ยออกตัวแรงมากครับผม แรงอีหลีแรงแน่นอนครับผมเอ้ยสองตัวสองตัวเอ้ยเรียบร้อยครับผม เสือยังครับผมมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร ปะ ใส่ได้ผลหลายเกมเลยเด้ครับผมสูตรนี้เนาะเอออันนี้สูตรใหม่ครับผม เอ้เว้าไปเว้าไปเอ้เว้าอีกแล้ว เอ๋เว้าอีกแล้ว อีหยังวะ เอ๋ยี่สิบห้า จังหวะนี้คูณแปดไปหนึ่งเที่ยว เรียบร้อยเอ้ยร้อยหกสิบแปด เอ้ยเอาอีกยี่สิบ จังหวะนี้ เอ๋บวกรอบหมุน เที่ยวสุดท้ายเอ้ยยี่สิบสอง เบิดเป็นทีเรียบร้อยครับผม เลี้ยงอีหลีไว้อีหลีครับผม ได้ไปสองสามห้าจุดห้าศูนย์ครับผมเออเอา ก็ยังดีอยู่ครับเอาไป ไปต่อครับผม เออ เออ เออเรียบร้อยครับผม โอ้ยคือปวดเขียวเถอะวะ เนาะ ปวดเขียวเสยครับผมโอ้ยยาก็บ่ได้กิน ยายาเด้อครับบ่แม่นยา เนาะเออไปไปต่อครับผมเพื่อ เอฟ ซี ทนได้ครับผม ถึงสิปวดแข้วก็ตาม เนาะ เออ เอ้ยเว้าเว้าเว้าเอ้ยมันไปไว้อีหลีวะพี่น้อง เออ ไว้อีหลีตัวนี้ บ่ได้ตัวครับผม ห้ามตัวห้ามตัว เนาะ เออ เอ้ยแปดบาทเอ้ยสิบห้า เอา เอา เว้าดูเทคือเว้าดูเทบัดเที่ยวนี้ ปาด ปาด เงียบจ้อยครับผม เงียบซึบ เงียบกิ๊บ เอสามสิบ อืมสามสิบบาทรักษาทุกโรควาซานเอ้ย มาจนได้มาจนได้เอา โอ้เป็นไดเป็นไดเปียดเขียวผม เอ๊สูตรนี่ใส่ได้อีหลีครับผมของเทแน่นอนมาถึงคูณแปดไปหนึ่งเที่ยวรางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวเจียว เอ๊พันหาน้องว่าใด เอ๊บวกรอบหมุนอีกสองเที่ยวบาทเทียนี่เอา เอาบวกอีกเที่ยวหนึ่งครับผม เอ๊คูณแปดอีกหนึ่งเที่ยวเอ๊รางวัลก้อนโตไปทั่ว เป็นจังใดหกร้อยแปดสิบ อืมสิบห้า เอ๊เจ็ด เอ๊เว้า เอ๊สามสิบเจ็ด อืมเว้าอีกแล้ว เอ๊เที่ยวสุดท้าย สิบห้าบาท ปาดจิโท ได้ไปสองพัน สองร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ โอ้เอา สั้นก็สิเอาซ้ำนี่สั้นตัวครับผมก็อย่าลืมครับผมไบโอห้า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 ครับผมเอาก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องของช่อง channel นำเด้อครับเด้อมือนี่ก็ เศร้าเศร้าเศร้าครับผมเศร้าที่แปลว่าพอเนาะครับเนาะสั้นก็ เอาแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ